แฟนคลับบิ๊กชอบป้าดาวมากที่เอาดอกไม้มาให้
เราก็ต้องขอบคุณบิ๊กด้วยไงเพราะว่าบิ๊กน่ารักแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้เราแล้วก็คือมันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันถ้าถามย่านะเพราะว่าตัวย่าเองอ่ะย่ารักเขาอ่ะเขาเป็นหลานสาว
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับอาดวงดาวจารุจินดาคุณผู้ชม ซึ่งนะคะอาดวงดาวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นป้าบุญธรรมนะคะกับสาวเบสเพราะว่าทั้งสองคนเล่นละครด้วยกันรวมถึงค่ะสำหรับใครที่ติดตามไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของอาดวงดาวก็ได้ไปร่วมไลฟ์สดนะคะกับเพื่อนซีของสาวเบสซึ่งก็คือบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกันคุณผู้ชมโดยงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะมีการชงการแซวกันแหละว่าเอ๊ะหรือว่าอาดวงดาวเนี่ยจะเป็นหัวเรือใหญ่นะคะของคู่สาวเบสกับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมในตอนนี้เพราะเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะที่มีการบวงสรวงละครเรื่องใหม่ของสาวเบสที่เล่นกับหนุ่มแจมรัชตานะคะก็มีดอกไม้ช่อโตค่ะจากบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยส่งตรงนะคะไปร่วมให้กำลังใจกับสาวเบสในวันบวงสรวงละครซึ่งก็มีนะคะอาดวงดาวนี่แหละคุณผู้ชมเป็นคนถือดอกไม้ช่อโตช่อนี้นะคะไปให้กับสาวเบสเป็นตัวแทนของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นะคะที่อาดวงดาวหอบดอกไม้ช่อโตนะคะเป็นตัวแทนหนุ่มบิ๊กไปให้กับสาวเบสกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ว้าว ของใครอะแม่
ของใครอ่ะ อ่านเอาอ่านเอาเปิดดู
อ่านเอาอ่านเอา
ฮะ
น้ำหก
น้ำมันจะหก
การ์ดอยู่ข้างบนการ์ดอยู่ข้างบน
ไหนก้าวอยู่บนก้าว
นี่นี่การอยู่นี่การอยู่นี่นี่
การ์ดอยู่การ์ด โอ้โห โอ้โหเอาอ่านให้ฟังด้วย
ชื่อว่า ความยินดีกับละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อุ้ยว้าว ว้าว
จินอีกแล้ว
ว้าว
เพื่อนด้วย อาดาวว่าไง เดี๋ยวก่อนนะ อย่ามัวแต่จิ้นดูละครด้วย
อาดาวโอเคไหมคะอาดาว
อาดาวโอเคนะเขาบอกว่ามีโมเมนต์
โอเคนะ
ดูละครด้วยนะ
นะ
ฝากละครด้วยนะคะฝากละครด้วย
คะฝากละครด้วย ใช่ขอบคุณเพื่อนด้วยขอบคุณเพื่อนบิ๊กด้วย
อันนี้ คุณบิ๊กเขาน่ารักเขามาแสดงความยินดีอันนี้ คงเห็นว่า ปาเล่นด้วยเนาะ
ใช
น่ี่จริงๆเพราะเราไปเยือนของเขามา
ค่ะ
ไปไลฟ์กับเขามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนบิ๊กด้วย
เขาก็มายินดีเขามายินดีให้ละครของเราปังๆ
ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
เล
ทีนี้
ย
ดอกไม้มาชอบเริ่มเลย
ก็ตกใจหมดเลย
ได้เป็นพระดาวถือมาด้วยนะ
ใช่นึกว่าประดาวมาให้หนู
อืม
โดยก็เรียกได้ว่าโมเมนต์ดังกล่าวนี้นะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลยคุณผู้ชมค่ะไม่หมดนะคะ กระทั่งต่อมาเองค่ะทางด้านสาวเบสกับอาดวงดาวนะคะ ออกมาไลฟ์สดด้วยกัน ซึ่งค่ะก็บางช่วงบางตอนนะคะของการไลฟ์สดเองอาดวงดาวเนี่ยก็ได้มีการนะคะเผยถึงหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเหมือนกัน บอกนะคะว่าเราเนี่ยก็ต้องขอบคุณบิ๊กด้วย เพราะบิ๊กน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็คือเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะท่ามกลาง FC แฟนคลับเนี่ยหลังจากที่ได้ยินคำพูดของอาดวงดาวแล้ว ก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นบอกนะคะว่าทีมบีบีน่ารักมากนะคะบิ๊กผ่านทุกด่านแล้วลุยนะคะ รักบีบีค่ะน่ารักทั้งคู่สนับสนุนทั้งคู่ บางก็บอกนะคะว่าน่ารักทั้งป้าและหลาน ป้าดาวชมบิ๊กน่ารัก หลานเขยป้าดาวจ้าพูดคุยกันน่ารักนะคะ คุณดาวน่ารักมากค่ะ และก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักน่ารักของอาดวงดาวค่ะอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะ ที่อาดวงดาวออกมาพูดถึงหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะ
แฟนคลับบิ๊กชอบป้าดาวมากที่เอาดอกไม้มาให้
เราก็ต้องขอบคุณบิ๊กด้วยไงเพราะว่าบิ๊กน่ารักแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้เราแล้วก็คือมันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันถ้าถามย่านะ เพราะว่าตัวย่าเองอ่ะย่ารักเขาอ่ะเขาเป็นหลานสาว แล้วก็น้องบิ๊กเขาก็วันหนึ่งเราได้ไปรู้จักเขาแล้ววันสำคัญในชีวิตเขาวันหนึ่งก็คือวันที่เปิดบวงสรวงละครแล้วมันเป็นการเริ่มต้นการทำงานแรกแหมนะซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นละครมาระยะเวลาพอสมควรงานแล้วน้องบิ๊กก็ส่งดอกไม้มาขออวยพรขอให้งานของเราเนี่ยสำเร็จมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆแล้วเมื่อวานน้องบิ๊กเขาก็ไลน์นะ
ไม่รู้ค่ะ เขาพูดถึงป้าดาวด้วยปะใช่ไหม
ย่า เฮ้ยเขามาทักย่าด้วย
เอาเหรอ
แล้วย่าก็เข้าไปกดสั่งยาดมเขาด้วยแต่ว่า
เอาเหรอ
จะสั่งเยอะไม่ได้เลยนะเขากำจัดอะไรนะจำกัดคำสั่งย่าขำมากเลย
เอาจริงเหรอ
เหมือนกับว่าของเขาคงขายดีมั้งเขาก็เลยแบบว่าให้ได้ประมาณนี้
อืมเพิ่งรู้เหมือนกัน
แต่ ก็บอกดีใจแล้วอะดีใจ ได้เข้าไปเซฮัลโหล แล้วก็พูดเขาน่ารัก
เขา เขาเห็นป้าดาวเข้าไปใช่เหรอ
เห็นเขายังกดเขาจะกด คุยกับป้าแต่ปรากฏไปผิดดาวเป็นเรื่องเฮฮาเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตอนหลังเขาก็เอาป้าเข้าไปแต่ไม่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงป้าก็คุยก็ขอบคุณมากขอบคุณแฟนคลับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยมาติดตาม ข้าวปั้นดาวของย่าเยอะแยะมาก